ลักษณะสัญญาณเสียนะครับ ของกล่อง 1232 นะครับ AC นะครับ อาการคือว่ารถขับไปได้นิดนึงนะครับ แล้วก็ รถหยุด ต้องบิดสวิตช์กุญแจใหม่นะครับ มันก็อาจจะเป็นคันเร่ง เป็นมอเตอร์ เซนเซอร์มอเตอร์ ได้หลายส่วนนะครับ แล้วก็เบื้องต้นต้องดูสายก่อนนะ เพราะว่ารถจอดละค่อนข้างนาน แต่ก็ใช้กล่อง AC เป็นรถ ทำความสะอาดให้นะครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นเราต้องดูมอเตอร์ด้านล่างก่อน option หน้าจอ เติมน้ำ